สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้มาขอภูมิหน้าพี่น้อง เนาะขอภูมิหน้า อ่างวดวันที่สอง อ่า มกราคมครับผมเนาะ มานำกันพี่น้องมารับชมรับฟังนำกันครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ อ่าก็คือเนื่องจากว่า อ่าปูให้สองงวดติดแล้วพี่น้อง งวดแรกกะ สี่สามก็ได้เนาะงวดที่ผ่านมา ก็ ครับผมงวดที่ผ่านมาก็ได้สองหนึ่งพี่น้องได้สองหนึ่งครับผมงวดที่ผ่านมา อ่าสองหนึ่ง เนาะเอา งวดที่ผ่านมาสองหนึ่งครับผม เนาะงวดที่ผ่านมาสองหนึ่งครับ อ่าตะวัน เป็นนักอ่าหนึ่งสี่หลาย เนาะเอาวันนี้มาขอไม้พี่น้อง ขอปูสามตัวเลย อ่า แล้วก็มี มีได้ธูปมาพร้อมพี่น้อง ได้ธูปมาพร้อมครับผมเนาะ กลับมาร่อนน้ำกัน อ่ะเอามุมนี้ ได้ธูปมาด้วย อ่าจุดธูปเสียงทายพร้อมได้พี่น้องเด้อจุดธูปเสียงทายให้ด้วยแล้วก็จะ ขอให้พร้อม เนาะ มีแป้งมีธูปครับ ก็มีอันนี้ให้ปู่ด้วย ปูเด้อ วันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ปูเปิดหูเปิดตาเปิดถูกเปิดมัน ขอสามตัวด้วยปูเด้อตัวใดกะให้ปูเขียนใส่ อ่ามือนี้เลขหนึ่งหนึ่งเลขยูทูบมาพร้อม เนาะเขียนใส่ถูกก็ได้ หรือว่า เปิดตา อ่าลูกที่ขอซ้อมห้าแป้งพร้อมด้วยปูด้วย เนาะขอให้ ให้มันแจกปูเด้อปูเด้อ อ่าร้านไหนน้ำเลย มามาถวายแล้ว ปักถูกปักเทียนแล้ว เนาะแล้วก็ ขอจุดธูปเทียนท้ายพร้อม ขอโชคขอมานพร้อมเด้อปูเด้อ พี่น้อง เอาตามนั้นครับผมเดี๋ยวรออ่าติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันได้เพียงเด้อ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเป็นกำลังแรงใจครับ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม มักกะจัดคัดกะพันเนาะ อ่า อ่าผู้ ที่เห็นก็ขอให้ มีโชคประมาณ ลำด้วย ปวดดีปวดกินเอฟซีคนปวดดีปวดกินเด้อผู้เด้อ อ่ะ ความมองนี้แหละปูเอ้ย ได้โชคได้มัน เนาะ อ๋อมีโชคได้มันเด้อปูอ๋อแป้ง แป้งหอมเถอะเนาะบาด มีแป้งหอมเถอะเนาะ โอ้ โอ้แป้งสีชมพูไอ้ต้อยเถอะเนาะบาด อืม แป้งสีชมพูเถอะเนาะปูเอ้ย อ้าว เว้ยลูกนี้ก็ขอให้ โชคให้มัน ปูเขียนใจเด้อ ขอสามตัว สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่สอง มกราคมครับผม แล้วก็เลขล่างสองตัว ขอเด้อปูเด้อ เดี๋ยวจะเขียนใส่นี่ เอาใส่อย่างนี้ได้พี่น้อง สาธุ พี่น้อง เลขธูปตัวแรกเริ่มมาแล้วครับ อ่ะ ลุ้นเลขธูปด้วยกันครับ อืม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม เอามาแล้วมาแล้วครับผม ขอแนวทาง อืม เอฟ ซี กับตาดี อ่าพี่น้องได้สองงวดที่ได้พี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็ได้สองหนึ่งสี่ เนาะ งวดก้อนนั้นก็สี่สามห้า อ่างวดนี้ ได้ทูบมาด้วยได้พี่น้องเด้อก็ได้ได้เมื่อนี้อาจจะได้บนในล่าง อ่าแต่ว่าก็อธิษฐานไว้ขอ อ่าขอไว้ สามตัว เนาะเลขทูปคือสีเบิ่งง่ายอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่า อ่าถ้าเลขส่องด้วยตาเดี๋ยวแอดมินจะ อ่าส่องให้เนาะ อ่าปูเด้อเขียนให้งามเด้อปู อืม อืมอ่าพี่น้อง อ่า ทูบตัวที่สองไปแล้วครับผมโอ้ อ่าอ่ามาลุ้นตัวสุดท้ายด้วยกันสำหรับเลขธูปด้วยพี่น้องเด้อ อ่าใกล้จะหมดแล้วครับ อ่า อืม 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 เห็นตัวไหนพี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะ อืม อ่าปูมาเขียนให้แล้วพี่น้อง อืมพี่น้อง แคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอครับผม อ่าแคปหน้าจอครับผม แอดมินจะสรุปให้ได้เพียงเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ อ่าวันที่สองครับผมเนาะ วันที่สอง อ่ามกราคมครับผม เนาะเลขธูปพี่น้องก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะเลขธูปครับผมเนาะก็เห็นคือกัน เลขธูปส่วนตัว อ่าก็เห็นเป็นเจ็ดสี่สองพี่น้องอย่าลืมตัดเอา อ่าสี่สองสี่เจ็ด อ่าเจ็ดสองเนาะสำหรับเลขอ่าพุ่ม อ่าพุ่มต้นไม้ ที่แอดมินเห็นครับ ภูมิต้นไม้ เนาะ วันที่สองนะพี่น้องเด้อภูมิต้นไม้แอดมินเห็นเป็นตัวนี้แหละพี่น้อง อ่าบางคนก็เข้ามาก็ว่าอยู่ ก็เห็นสองตัวพี่น้องเนาะ ก็เห็นชัดๆสองตัว อ่าก็ได้โชคได้มาน้ำกันพี่น้อง อ่า อ่า เนาะ เลขซองครับผมเลขซอง ก็นั่นแหละ สองตัว เนาะ อืมสำหรับเลขธูปชัดเจนอยู่แล้วเลขสองแอดมินเห็นสองเห็นตัวนี้ เอาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตาม อ่ารับชมรับฟังครับผม รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อเพียงเด้อมากระจัดขัดกระพันเนาะสำหรับคลิปนี้โชคหมานครับผมมาแคปหน้าจอครับผม อืมเอาสวัสดีครับ